แล้วก็คณะโรงเรียนเข้ามาร่วมด้วยนะคะซึ่ง คณะผู้จัดดีใจมากนะคะที่หลายๆท่านให้ความสนใจนะประกวดกันถึง20ท่านด้วยกันนะคะเชิญเลยนะคะ
คุณอ้อเมืองสิงห์ก็ไปโชว์นี่เนี่ยหัวหน้าทีมมานี่
เชิญค่ะ
เขาเรียกอ้อเมืองสิงห์
ก็เป็นสักขีพยานกับเราด้วยเดี๋ยวเราขอประกาศเนาะ
อ้อเมืองสิงห์ก็ไปโชว์มาแจกรางวัลไปนะไป
รางวัลที่3 เอา3 ก่อนนะก็จะได้
รางวัลที่สาม
1,000 บาทนะคะ
ครับ
เพลงเมืองไทยในฝันหมายเลข10ได้เลยดีใจไหมนี่ค่ะ ค่อยๆเลยค่ะพอดีคุณครูก็จะติดเอาไว้ด้วย
ตอนนี้ ก็มาใช่ไหม
ช้าๆนะคะมาเมืองไทยในฝัน ขึ้นทางนี้เลยครับปรบมือค่ะท่านขาเก่งมากนะเมืองไทยในฝัน
มา อันนี้เขารักษาทำนองได้ดีนะโอเค
เนาะ
ครับ
ลำดับที่2เนอะ ร่วมใจให้โรคเย็นค่ะหมายเลข8ค่ะ
เชิญหมายเลข 8เชิญค่ะ
ใครเอ่ย หมายเลข8อยู่หรือกลับไปแล้ว อยู่หรือกลับไปแล้วคะ
ไปไหน
อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะคะคุณจิมมี่อ่อนแสงนะคะร่วมใจให้โรคเย็น มอบเลยทางนู้นเลยค่ะท่าน
ไปมอบ คุณเบียวไว้นะ
นะ ลำดับต่อไป <laughs> เห็นไหมมีเสียงเซลมาด้วยนะเสียมานะรางวัลที่1ได้แก่โอ้เพลงเดียวกันเลยร่วมใจให้โรคเย็นหมายเลข15ใครคะ
หมายเลข15
15ธนงศักดิ์อะไรเนี่ยธนงศักดิ์ศิลปภา มา พันศักดิ์เหรอคะขอโทษค่ะพันศักดิ์ศิลปภานะคะ ตอนร้องก็ยังแซวว่าคุณมาด้วยกันเลยทำไมร้องเพลงเดียวกันก็บอกเปล่าครับผมมาคนละที่
เชิญ
<laughs> ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะแล้วก็หลายๆท่านที่พลาดโอกาสไปก็อย่าเสียใจนะคะยังมีโอกาสให้เราได้แก้ตัวนะคะเวทีนี้เรียนเชิญเดือนหน้าวันที่18มีนาคมนะคะ
เขาเรียกเธออีกนามว่าหมอบ้านนอก ให้ถิ่นกันดารมีทางออกยามได้ไข้ ดึกดื่นคืนมองยังมองไปเห็นแสงไฟ ที่เธอเปิดเอาไว้คนอุ่นใจอนามัยมีหมอ ไม่ยอมพ่ายแพ้แม้รายได้น้อย
เมืองไทยในฝัน ที่ฉันวาดหวังไม่ลืม
ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเป็นคำแก่ตัวของหัวใจที่อยากจะขายความเป็นคน
หรือเป็นสัญญาณ ว่าสักวันเมืองพุทธกงจักจะพากันผุด ดุจดังคำพุทธทำนายคุกขังนักโทษมีคนล้นทั้งที่ปิดไว้ ที่วัดวังเวงเหลือใจ เปิดเอาไว้ไม่ค่อยมีคน อยากขอ